สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาต้มซีอิ๊วไก่กันนะคะ ไก่ที่เราเลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นปีกไก่นะคะ ดูนะคะ ดูปีกไก่ของเราก่อนค่ะ นะคะ สวยงามนะคะ เราก็มา มากรีดนะคะ ให้เนื้อเขาออกมาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็มาหมักสักสิบ สิบห้านาทีนะคะ หมักด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อให้ไก่ของเราแซ่บๆนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ น้ำสามถ้วยนะคะ คุณผู้ชม เราก็จะใส่ปีกไก่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไม่ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตอนไก่สุกนะคะ ใส่ปีกไก่ลงไปต้มก่อนค่ะ นะคะ ปีกสวยนะคะวันนี้ น้ำจะเยอะไปไหมเนี่ย เยอะจะได้ตักออกหน่อย เยอะไปหน่อยแล้ว เดี๋ยวตักน้ำออกหน่อยนะคะ อ่าละค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้เดือดสักสองพุ่ง ถ้าใครไม่ชอบเปื่อยนะคะ เดือดสักสองพุ่งก็กินได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบเปื่อยนะคะ ก็เคี่ยวสักยี่สิบนาทีนะคะ ก็จะได้ไก่ที่อร่อยค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่นะคะ กระเทียมนะคะ สิบกลีบค่ะ อะไรคะ หอมๆมาค่ะ <laughs> พริกไทยดำนะคะ สักช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แต่งสีนะคะ สักหนึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อแต่งสีให้สีน้ำไก่ของเราอร่อยนะคะ ไก่มันดีนะคะเนี่ย นะคะ จากนั้นก็ซีอิ๊ว อ่า ซีอิ๊วขาวนะคะ อีกสักนิดหนึ่ง เอาช้อนหนึ่งก่อน เพราะว่าในไก่ของเรามีซีอิ๊วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไปนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ เกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็แต่งด้วยน้ำตาลหอมๆค่ะ น้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ เคี่ยวนะคะ ก็จะลดเค็มนะคะ เค็มนำนะคะ แล้วก็หวานค่ะ น้ำตาลสักสองช้อนนะคะ คุณผู้ชมคะ น้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ ไปดูได้จากครัวขนมนะคะ จากครัวนิชานันท์นะคะ เป็นครัวขนมนะคะ ว่าน้ำตาลปี๊บหอมๆเนี่ยทำอย่างไรนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ทำกับข้าวทำขนมแล้วมันจะหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเคี่ยวไว้สักนิดนะคะ ให้เดือดสักสองพุ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมนะคะ เอ่อ ถ้าท่านชอบหวานท่านก็หวานนำนะคะ แต่ว่าถ้าท่านชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เค็มนำก็เอาเค็มนำ ถ้า ถ้าชอบหวานก็หวานนำนะคะ มีได้สองแบบนะคะ อย่างนี้นะคะก็สำเร็จแล้วค่ะ เดือดสองพุ่งเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าท่านชอบเปื่อยๆ ท่านอาจจะเคี่ยวไปสักหน่อยก็ได้นะคะ เคี่ยวไปสักนิดนึงนะคะ ก็จะ เอ่อ อร่อยค่ะนะคะ เคี่ยวให้เปื่อยอะค่ะ ไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสหน่อยนะคะ ชิมรสนี่หมายความว่า ท่านชอบรสอะไรนะคะ ท่านก็ชิมรสอย่างนั้นแหละค่ะ เอา เอา เอาเค็มนำนะคะ อร่อยค่ะ เอาน้ำซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวเป็นสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวจะแยกเป็นวิธีการหมักไก่กับวิธีการปรุงรสในน้ำนี้นะคะ นะคะ ชิมได้ตาม ตามแต่ ตามแต่ชอบนะคะ รสอะค่ะ ตามชอบนะคะ อย่างนี้ก็กินได้แล้วนะคะ แต่ถ้าท่านชอบเปื่อยท่านก็ให้เคี่ยวไปหน่อยค่ะ นะคะ ป่าไปกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอสองปีกนะคะ <laughs> กินก่อนนะคะ แล้วที่เหลือนี่ก็เคี่ยวไว้ก่อนค่ะ เคี่ยวไว้สามสิบนาทีนะคะ เรากินกับน้ำจิ้มนะคะ คุณผู้ชม เราจะมีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของเรานะคะ ก็จะรส เปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น้ำจิ้มค่ะ มีน้ำจิ้มล่องๆหน่อยนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวที่อันนี้เคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ให้เปื่อยค่ะ เรามีน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวสูตรน้ำจิ้มจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ น้ำจิ้มของเราค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ หวานแล่มๆนะคะ ไม่ ไม่เยอะค่ะ หวานนิดๆค่ะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ซีอิ๊วไก่ค่ะ ซีอิ๊วปีกไก่ค่ะ ต้มปีกไก่นะคะ หรือว่าต้มซีอิ๊วปีกไก่นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ